วัดภาวนาปาล์มบีชจัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เนื่องในสหวาระเดือนเกิดประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีกัลยาณมิตรบังออนศรีวงชัย และกัลยาณมิตรพัชรากาสินพิลา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายเทียนวิสาขาประทีปมีกัลยาณมิตรนันยมาศแฮชและกัลยาณมิตรสมภักดิ์ศรีบุตรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรพัฒสอนคิมเมล และกัลยาณมิตรกิรติยา กุลธนินกร ได้นำกล่าวคำถวายโต๊ะอเนกประสงค์เพื่องานพระศาสนา เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระ นอกจากนี้วัดภาวนาปาล์มบีชได้จัดพิธีบวชอุบาสิกาแก้ว โดยมีอุบาสิกาแก้วปราณีโควิน และอุบาสิกาแก้ววิไลไวส์ถวายพานธูปเทียนแพและดอกไม้แด่พระศรีลาจารย์ อุบาสิกาแก้วขวัญฤดีเกรสารและอุบาสิกาแก้วอัครพัทราน เป็นผู้แทนกล่าวคำขอบวช จากนั้นเป็นพิธีคล้องผ้าสบาย พิธีฝากตัวเป็นศิษย์โดยมีกัลยาณมิตรอุบาสิกาแก้วสายใจสุริยชัย เป็นตัวแทนถวายพานดอกไม้ ส่วนอุบาสิกาแก้วนันยมาศแฮชเป็นตัวแทนถวายปัจจัยแด่พระอาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิไลไวส์และกัลยาณมิตรหนูปียามาชิต้านำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด โดยมีกัลยาณมิตรพัฒพิไลกาสินพิลา และกัลยาณมิตรปราณีโควิน เป็นประธานกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายวิสาขาประทีปโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรยอดดรุณีจิตมาศและกัลยาณมิตรมาลีแดง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้